Day 21 บันทึกแห่งฟ้า ปาฏิหาริย์แห่งชีวิต บันทึกแห่งฟ้าที่รัก ฉันขอบคุณที่วันนี้ฉันเต็มไปด้วยพลังงานที่ดีมากมาย ฉันขอบคุณที่วันนี้ฉันได้รับการสนับสนุนจากทุกสรรพสิ่ง ไม่ว่าฉันตั้งใจทำสิ่งใด สิ่งนั้นสำเร็จง่ายดายเสมอ ฉันขอบคุณที่วันนี้ฉันเต็มไปด้วยพลังแห่งความรักและความเมตตาอย่างไม่มีประมาณ ฉันขอบคุณที่วันนี้ฉันมีแต่กัลยาณมิตรที่น่ารัก คนเก่ง คนดี อยู่รายรอบตัวฉัน ฉันขอบคุณที่วันนี้ธุรกิจของฉันเติบโตอย่างก้าวกระโดด ฉันขอบคุณที่วันนี้จักรวาลส่งเหตุการณ์ผู้คนมากมายมาสนับสนุนฉัน ฉันขอบคุณที่วันนี้เงินหลั่งไหลเข้าบัญชีของฉันโดยไม่ต้องใช้ความพยายามเลย ฉันขอบคุณที่วันนี้ฉันมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงสมบูรณ์ ทุกอณูเซลล์ของฉันเป็นเซลล์ด้านดี ฉันขอบคุณที่วันนี้ฉันเดินทางไปไหนมาไหนด้วยความสะดวกสบายปลอดภัย ฉันขอบคุณที่วันนี้ฉันมีองค์ความรู้มากมายที่จะดูแลชีวิตตัวเองและส่งต่อเพื่อช่วยเหลือผู้อื่น ฉันขอบคุณที่วันนี้ทุกมิติแม้อยู่ไกลสุดขอบจักรวาลพร้อมทำความปรารถนาของฉัน ฉันขอบคุณที่วันนี้ฉันประสบพบเจอแต่เรื่องราวที่ดี ฉันขอบคุณที่วันนี้ฉันได้รับการดูแลดุจเจ้าหญิง ฉันขอบคุณที่วันนี้ฉันแสดงศักยภาพของฉันได้อย่างยอดเยี่ยม ฉันขอบคุณที่วันนี้ฉันอนุญาตให้ตัวฉันเองเป็นคนสำเร็จ ฉันขอบคุณที่วันนี้ฉันเป็นนักเรียนรู้และพัฒนาตัวเอง ฉันขอบคุณที่วันนี้ฉันสงบสุขจากโลกภายในของฉัน ฉันขอบคุณที่วันนี้กายใจจิตของฉันผสานสอดคล้องเป็นหนึ่งเดียว ฉันขอบคุณที่วันนี้ฉันได้เชื่อมต่อกับตัวตนอันศักดิ์สิทธิ์ของฉันได้อย่างสมบูรณ์แบบที่สุด ขอบคุณ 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 Krujasmine ไม Grandmaster Soul Family.